สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว mod ที่มีนามว่า Lava Mob นะครับ ก็คือ monster ลาวานะครับ ก็คืออันนี้นะครับ มันจะเกิดอยู่ที่ลาวาทุกแห่งนะครับ ไม่ว่าจะ Nether อะไรนะครับ เลือดของมันมีอยู่ 100 นะครับ ก็คือใช้ดาบเพชรนะครับ ไป 2 ทีก็จะตายนะครับ แล้ว damage ของมันอยู่ที่เดี๋ยวแบบ 0เฮ้ย ลืมฮิวรู้สึกลดแรงนะครับ ลดแรง เดี๋ยว อยู่ในแอปเปิล golden apple พอ อุ้ยลดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวประมาณ โอ้ ต้องเอาเต็มก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าเพิ่งยุ่ง หาความมหาโหดนะเดี๋ยวรอเลือดเราเต็มก่อน โอเค เฮ้ย ครึ่งเดี๋ยวรอ โอเค ไปกันเลย 2 ยิงดิ โอ้ ลดประมาณ 2 ครึ่งนะครับ เราก็ต้องโจมตีครับ ก็ Mod โอ้ ตายแล้วจะมีเปลวไฟเกิดนะครับ อู้ดับไม่ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย สลาม ก็ขอทำการจบเพียงเท่านี้ครับ ก็คือ Mod นี้ก็เพิ่มแค่ลาวาอย่างเดียวนะครับ งั้นเราจะจากลาพร้อมกับตัวนี้กันครับ บ๊ายบายครับ เฮ้ย มีปัญหาอะไรน้อง ลาก่อนครับ